สวัสดีค่ะเด็กๆครูโสนะคะ มาต่อกันที่สัปดาห์ที่ 49 หน่วยทบทวนค่ะ ค่ะวันนี้ครูโสมีคำคล้องจองมาฝากนะคะ คือคำคล้องจองดื่มนม ดื่มนมนั้นดีหนักหนา ช่วยให้กายาของเราเติบโต ฉันชอบดื่มนมทุกวัน เพื่อให้ตัวฉันทั้งสวยทั้งโก้ ใครอยากจะเป็นคนเก่ง ขอเชิญมาเบ่ง ดื่มนมแก้วโต คุณครูก็รัก ใครๆก็ชม แก้มป่องตากลม เพราะนมแก้วโต เด็กๆอย่าลืมนะคะ ต้องดื่มนมด้วยนะคะ เพราะว่านมเนี่ยมีประโยชน์ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตค่ะ และต่อไปนะคะครูโสจะสอนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบหนักเบาค่ะ ภาพแรกคือรูปอะไรคะเด็กๆ ภาพแตงโมนะคะ ส่วนรูปนี้ล่ะคะ ก็คือส้มนั่นเองค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ ระหว่างแตงโมกับส้ม ลูกไหนหนักลูกไหนเบาคะ แตงโมหนักนะคะ ส่วนส้มเบากว่าแตงโมค่ะ ต่อไปก็คือสัตว์นะคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ มันก็คือช้างนะคะเด็กๆ แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะคะ อ๋อ มันก็คือกระต่ายไงคะ ช้างกับกระต่ายนะคะ ตัวไหนหนักกว่ากันคะ ก็คือช้างหนักกว่านะคะ เพราะว่าตัวใหญ่กว่า ส่วนกระต่ายตัวเล็กก็ต้องเบากว่าค่ะ ภาพต่อไปเป็นคนนะคะ คนนี้จะมีรูปร่างอ้วนค่ะ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นคนที่มีรูปร่างผอมนะคะ หุ่นดี เด็กๆบอกได้ไหมคะ ระหว่างคนตัวอ้วน และคนตัวผอม ใครมีน้ำหนักมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นคนตัวอ้วนนะคะ จะมีหนักกว่า ส่วนคนตัวผอมก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่าค่ะ ค่ะหวังว่าเด็กๆคงจะพอเข้าใจนะคะ การเปรียบเทียบหนักเบานะคะ แล้ววันนี้ครูโสก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย